ทำไมผู้หญิงมีสามีถึงใจอ่อนกับผู้ชายแบบนี้ได้ง่าย ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วภายนอกอาจดูเหมือนว่ามีความมั่นคงทางอารมณ์ไม่หวั่นไหวง่ายเหมือนสมัยยังสาว แต่ในความเป็นจริงแล้วภายในใจของพวกเธอยังคงเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ชีวิตสมรสกลายเป็นเรื่องซ้ำซากจำเจน่าเบื่อหรือขาดการเอาใจใส่ที่เหมาะสมจากคู่ชีวิต ในสถานการณ์เช่นนั้นผู้ชายบางประเภทสามารถทำให้พวกเธอหวั่นไหวได้อย่างไม่คาดคิด หรือแม้กระทั่งยอมแพ้ใจให้ง่ายๆ โดยที่ตัวเธอเองก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมเขาคนนั้นไม่ใช่ผู้ชายที่หล่อเหลาร่ำรวยหรือดูดีมีสไตล์แต่เป็นผู้ชายที่สามารถสัมผัสเข้าไปถึงส่วนลึกของความต้องการทางอารมณ์และสัญชาตญาณอันอ่อนโยนที่ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้รับการสัมผัสมาเนิ่นนาน บทความนี้จะวิเคราะห์เจาะลึกถึงเหตุผลว่าทำไมผู้หญิงมีสามีจึงใจอ่อนให้กับผู้ชายประเภทนี้ได้ง่ายตั้งแต่ในมุมมองทางจิตวิทยาไปจนถึงสัญญา หานะที่แสดงออกในชีวิตจริงถึงความไม่สมดุลในชีวิตคู่เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งก้าวเข้าสู่การแต่งงานเธอไม่ได้เพียงคาดหวังถึงความรักที่ยั่งยืนเท่านั้นแต่ยังคาดหวังที่จะได้รับความรักความเข้าใจและการให้เกียรติในทุกๆวัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปชีวิตคู่ก็มักจะตกอยู่ในวงจรของความเคยชินหรือแม้กระทั่งความเฉยเมยสามีที่เคยหลงไหลในตัวเธออาจกลายเป็นคนเย็นชายุ่งอยู่กับงานหรือไม่ใส่ใจทำให้ภรรยาค่อยๆรู้สึกว่างเปล่าทางอารมณ์ไม่ใช่เพราะเธอต้องการจะเปลี่ยนแปลงแต่เพราะหัวใจของผู้หญิงนั้นถูกสร้างขึ้นมาให้โหยหาความรู้สึกของการได้ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความรักการทนุถนอมและการรับฟังในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งจริงๆในจังหวะนั้นเองผู้ชายประเภทที่สามารถปลุกความรู้สึกที่พวกเธอคิดว่าหลับไหลไปแล้วให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งจึงเป็นคนที่ทำให้ผู้หญิงมีสามีหวั่นไหวได้ง่ายที่สุดเขาคือผู้ชายที่รู้จักใส่ใจได้ถูกจังหวะอ่อนโยนได้ถูกวิธี และละเอียดอ่อนในทุกสายตาและคำพูดเขาไม่จำเป็นต้องโดดเด่นแต่ความสุขุมอบอุ่นและความเป็นผู้ใหญ่ในการวางตัวกลับสร้างพื้นที่ปลอดภัยที่น่าดึงดูดใจอย่างยิ่งสำหรับผู้หญิงที่กำลังรู้สึกเจ็บปวดหรือเย็นชาในบ้านของตัวเอง ผู้ชายคนนั้นไม่ได้แสดงออกอย่างโจ่งแจ้งแต่การมีอยู่ของเขาทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าตนเองเป็นที่เข้าใจและเป็นที่รักในฐานะตัวตนของเธอเองไม่ใช่ในฐานะภรรยาหรือแม่ที่ผูกติดอยู่กับภาระหน้าที่ในครอบครัวผู้หญิงมีสามีมักจะถูกดึงดูดโดยผู้ชายที่ไม่เพียงแต่พูดจาดีแต่ยังแสดงออกถึงความอดทนความเอาใจใส่และรู้จักรับฟังอย่างลึกซึ้ง ในขณะที่สามีอาจคุ้นชินกับการมองภรรยาเป็นของตายผู้ชายคนนอกกลับมองเห็นความงดงามในตัวเธอที่แม้แต่ตัวเธอเองก็หลงลืมไปนานแล้วอาจจะเป็นแววตาที่เศร้าสร้อยท่าทีเหนียมอายหรือน้ำเสียงที่แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความรู้สึกและการที่ถูกมองเห็นในฐานะผู้หญิงจริงๆที่มีทั้งความอ่อนแอและคอวอ หามาปรารถนาก็ทำให้เธอเริ่มหวั่นไหว ผู้ชายประเภทที่ทำให้ผู้หญิงยอมแพ้ใจได้ง่ายไม่จำเป็นต้องรุกอย่างหนักหน่วงหรือเร่งเร้าแต่คือคนทอ นี่รู้จักปรากฏตัวให้ถูกที่ถูกเวลาและถูกอารมณ์พวกเขารู้วิธีที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัยใคร่รู้ความรอคอยและการฟื้นคืนของความรู้สึกเก่าๆลงในใจของผู้หญิงการเอาใจใส่ของพวกเขาไม่รีบร้อนแต่เต็มไปด้วยความอดทนเหมือนสายลมอ่อนๆที่ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในทุกรอยแยกทางอารมณ์ที่แห้งผากมานานในจิตใจของผู้หญิงมีสามี นั่นคือผู้ชายประเภทที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่ายังมีเสน่ห์และยังคู่ควรที่จะได้รับความรักอีกครั้งนอกจากนี้ปัจจัยสำคัญอีกอย่างคือความเข้ากันได้ทางจิตวิญญาณผู้หญิงมีสามีหลายคนเล่าว่าพวกเธอไม่ได้นอกใจทางกายแต่เป็นการนอกใจทางความรู้สึก พวกเธอพบว่าผู้ชายคนนั้นสามารถแบ่งปันและเข้าใจความรู้สึกได้ซึ่งเป็นสิ่งที่เคยมีในชีวิตแต่งงานแต่ตอนนี้มันหาย ไปแล้วเพียงแค่สายตาที่เข้าใจกันการได้ระบายความในใจอย่างจริงจังหรือการจับมือในจังหวะที่เหมาะสมก็ทำให้หัวใจของพวกเธอสั่นไหวและนั่นคือจุดเริ่มต้นของการยอมแพ้ใจที่บางครั้งแม้แต่เหตุผลก็ไม่อาจหยุดยั้งหัวใจได้ ผู้หญิงมีสามีไม่ใช่คนที่จะหวั่นไหวง่ายๆแต่ถ้าหัวใจของเธอเคยเจ็บปวดเคยอ้างว้างในบ้านของตัวเองการปรากฏตัวของผู้ชายที่ละเอียดอ่อนอบอุ่นและเข้าอกเข้าใจได้มากพอ ก็จะเป็นเหมือนสายลมที่ทำให้หัวใจดวงนั้นสั่นไหวอีกครั้งผู้ชายที่ทำให้พวกเธอยอมแพ้ใจไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบแค่เป็นคนที่เข้ามาสัมผัสถูกส่วนของความรู้สึกที่หลับไหลอยู่ในตัวเธอได้ถูกจังหวะก็พอ สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องผิดแต่เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าผู้หญิงทุกคนแม้จะมีครอบครัวแล้วก็ยังต้องการความรักในฐานะบุคคลที่สมบูรณ์ไม่ใช่เพราะบทบาทที่พวกเธอดำรงอยู่แต่เพราะตัวตนที่แท้จริงของพวกเธอและเพียงแค่มีใครสักคนที่มองเห็นตัวตนที่แท้จริงของเธอพวกเธอก็พร้อมที่จะเปิดใจและยอมแพ้ได้ง่ายๆและบางครั้งตัวเธอเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไม เหตุผลที่ผู้หญิงมีสามีหลงใหลผู้ชายที่เด็กกว่าจนถอนตัวไม่ขึ้น ในความคิดของคนส่วนใหญ่ภาพของผู้หญิงมีสามีมักจะผูกติดอยู่กับความเป็นผู้ใหญ่ความมีประสบการณ์และความมั่นคงทางจิตใจพวกเธอผ่านมรสุมชีวิตช่วงแรกมาแล้วมีครอบครัวที่มั่นคงดูเหมือนจะไม่มีอะไรมาทำให้พวกเธอหวั่นไหวหรือใจสั่นได้อีก แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้ง่ายดายเช่นนั้น มีปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเงียบๆแต่ไม่ใช่เรื่องแปลกนั่นคือการที่ผู้หญิงมีครอบครัวแล้วจำนวนมากกลับถูกดึงดูดอย่างรุนแรงจากผู้ชายที่อายุน้อยกว่าแรงดึงดูดนั้นไม่ใช่เพียงอารมณ์ชั่ววูบแต่บางครั้งมันคือกระแสใต้น้ำที่เชี่ยวกรากและยากจะต้านทานทำให้พวกเธอตกลงไปในวังวนของความรู้สึกที่ยากจะหาทางออกอะไรคือสิ่งที่ทำให้พวกเธอหลงใหลในความหนุ่มแน่นนั้น อะไรที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเธอไว้แม้ว่าเหตุผลจะพยายามดึงพวกเธอกลับมา ลองมาเจาะลึกเข้าไปในจิตใจของผู้หญิงเพื่อหาคำตอบกันเมื่อผู้หญิงก้าวเข้าสู่ชีวิตแต่งงานโดยเฉพาะหลังจากใช้ชีวิตร่วมกันมาหลายปีพวกเธอมักจะตกอยู่ในสภาวะจิตใจที่เหนื่อยล้าคุ้นชินและขาดความแปลกใหม่เป็นสภาวะที่ความรู้สึกเหมือนถูกแช่แข็งการแสดงความรักใคร่ที่เคยมีในวันวานกลายเป็นการกระทำซ้ำๆหรือกระทั่งหายไปการสัมผัสที่อ่อนโยนสายตาที่เปี่ยมรักตอนนี้เหลือเพียงความทรงจำ พวกเธอไม่พูดออกมาไม่ตำหนิแต่ลึกๆแล้วพวกเธอโหยหาการได้ฟื้นคืนความรู้สึกเหล่านั้นอีกครั้งต้องการปลุกความเป็นหญิงที่หลับไหลอยู่ภายในแล้วเมื่อชายหนุ่มคนหนึ่งก้าวเข้ามาพร้อมกับความกระตือรือร้นความตื่นเต้นที่จะค้นหาและสายตาที่ชื่นชมทุกอย่างในตัวเธอก็เหมือนตื่นขึ้นจากการหลับไหลอันยาวนาน สิ่งที่ทำให้ผู้หญิงหลงไหลผู้ชายที่เด็กกว่าไม่ใช่แค่รูปลักษณ์หรือพลังชีวิตของเขาแต่คือความรู้สึกของการได้กลับไปเป็นสาวอีกครั้งได้กลายเป็นผู้หญิงคนพิเศษในสายตาของใครสักคนชายหนุ่มมักจะชื่นชมผู้หญิงที่มีประสบการณ์รู้จักโลกและความลึกซึ้งซึ่งความชื่นชมนั้นเองที่เป็นยาบำรุงจิตใจที่เธอขาดหายไปนานในชีวิตคู่ การได้รับคำชมการมีคนรับฟังและการถูกเอาอกเอาใจพวกเธอเปรียบเสมือนดอกไม้ที่ใกล้โรยราแต่กลับเบ่งบานอย่างงดงามอีกครั้งเมื่อมีคนมาทนุถนอมอย่างถูกวิธีความหลงใหลนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องเพศแม้ว่าเรื่องเพศจะยังคงมีบทบาทสำคัญแต่แก่นแท้ของมันอยู่ที่ความรู้สึกของการได้รักอีกครั้งเหมือนเป็นครั้งแรกชายหนุ่มมักจะรักอย่างร้อนแรงกล้าแสดงออกและไม่เขินอายที่จะพูดคำหวาน ผู้หญิงมีสามีที่คุ้นชินกับความนิ่งเฉยเงียบขรึมและความเป็นจริงของสามีเมื่อได้มาพบกับความสดใหม่และความละเอียดอ่อนจากชายหนุ่มความรู้สึกนั้นไม่ต่างอะไรกับน้ำทิพย์ลมใจกลงทะเลทรายที่แห้งแล้งนอกจากนี้ในวัยกลางคนผู้หญิงหลายคนต้องเผชิญกับวิกฤตเรื่องวัยพวกเธอกลัว ความแก่กลัวความไม่สวยและกลัวการไม่เป็นที่น่าดึงดูดและชายหนุ่มก็เปรียบเสมือนข้อพิสูจน์ที่ตรงกันข้ามกับความกลัวเหล่านั้น การที่สามารถทำให้ชายหนุ่มหลงใหลได้ไม่เพียงแต่ช่วยให้พวกเธอรู้สึกว่าตัวเองยังมีเสน่ห์แต่ยังเป็นการเพิ่มคุณค่าในตัวเองเป็นการยืนยันว่าเธอยังเป็นที่ปรารถนาและยังสามารถทำให้ใครบางคนคลั่งไคล้ได้ในทางจิตวิทยาผู้หญิงมักใช้ชีวิตโดยมีอารมณ์เป็นที่ตั้งเมื่อพวกเธอก้าวเข้าไปในความสัมพันธ์ที่มีกลิ่นอายของสิ่งต้องห้ามก็ยิ่งทำให้พวกเธอถลำลึกลงไปเหมือนกับมนต์เสน่ห์ที่หอมหวานแต่ก็อันตราย ยิ่งรู้สึกผิดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งอยากจะกลบเกลื่อนมันด้วยอารมณ์ที่รุนแรงขึ้นยิ่งถูกห้ามก็ยิ่งปรารถนานี่คือความย้อนแย้งในจิตใจของผู้หญิงสิ่งที่ไม่ได้รับอนุญาตบางครั้งกลับกลายเป็นเชื้อเพลิงที่จุดไฟแห่งความปรารถนาให้ลุกโชนอย่างรุนแรงที่สุดนอกจากนี้ความชื่นชมจากชายหนุ่มมักเกิดจากการที่ผู้หญิงคนนั้นมีประสบการณ์ชีวิตรู้จักวิธีดูแลความรู้สึกและเก่งในการเอาอกเอาใจ เมื่อได้รับการยกย่องในสิ่งเหล่านี้พวกเธอก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้แก่ลงแต่กำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่น่าดึงดูดที่สุดในชีวิตพวกเธอไม่เพียงพบคู่รักทางกายแต่ยังพบความผูกพันทางใจที่ทำให้ความเชื่อมั่นในความรักที่ชีวิตคู่เก่าๆไม่สามารถมอบให้ได้อีกต่อไปกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และสิ่งที่ทำให้พวกเธอถอนตัวไม่ขึ้นก็คือการเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปนั่นเองหากชีวิตแต่งงานคือสถานที่ที่เธอต้องแบกรับภาระหน้าที่การเสียสละความกังวลและความอดทนการอยู่กับชายหนุ่มก็คือสถานที่ที่เธอได้รับการปลอบโยนการทนุถนอมการปลุกเร้าและการได้รู้สึกถึงความเป็นตัวเองอย่างชัดเจนที่สุด มันคือโลกอีกใบที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงที่ซึ่งเธอไม่ต้องเป็นภรรยาไม่ต้องเป็นแม่ไม่ต้องเป็นผู้ดูแลครอบครัวแต่เป็นเพียงผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกรัก เมื่อได้ก้าวเข้าไปในโลกใบ นั้นแล้วการจะกลับไปสู่ความเป็นจริงที่เย็นชาและไร้รสชาติจึงเป็นเรื่องที่ยากขึ้นหลายเท่าไม่ใช่ว่าผู้หญิงมีสามีทุกคนจะหลงใหลชายหนุ่มและไม่ใช่ทุกคนที่ตกอยู่ในความสัมพันธ์เช่นนี้จะเป็นคนใจง่ายหรือไร้ศีลธรรมบางครั้งมันเป็นผลลัพธ์จากความเจ็บปวดที่ถูกเก็บซ่อนมาอย่างยาวนานความปรารถนาที่ถูกหลงลืมและความรู้สึกที่ถูกปล่อยให้หิวโหยมานานเกินไป พวกเธอไม่ได้ออกตามหาร่างกายที่หนุ่มแน่นแต่ออกตามหาจิตวิญญาณที่สามารถสัมผัสถึงความเป็นหญิงในตัวเธอซึ่งเป็นส่วนที่ถูกกาลเวลาและภาระหน้าที่ในชีวิตสมรสทำให้จืดจางไปเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งหลงใหลในความสัมพันธ์กับชายหนุ่มไม่ใช่เพราะเธอไม่รู้ว่ามันผิด แต่เป็นเพราะเธอไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึกที่แท้จริงของหัวใจตัวเองมานานเกินไปและบางครั้งความรู้สึกสั่นไหวนั้นเองคือสิ่งที่เธอโหยหามากที่สุดแม้จะรู้ดีว่ามันอาจนำไปสู่บาดแผลที่ยากจะหวนคืน จุดอ่อนไหวของผู้หญิงมี3นี่ทำไมแค่สัมผัสเบาๆก็ทำให้พวกเธอทนไม่ไหว ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วคือคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในกรอบของความรับผิดชอบต้องรักษาภาพลักษณ์ของภรรยาไปพร้อมๆกับการรักษาสมดุลทางอารมณ์ของตนเองแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเธอสูญเสียความรู้สึกหวั่นไหวความปรารถนาหรือสัญชาตญาณทางเพศไปในทางกลับกันในวัยที่มีประสบการณ์ความรู้สึกของพวกเธอกลับยิ่งเฉียบคมและลึกซึ้งกว่าที่เคย มีบางช่วงเวลาที่เพียงแค่การสัมผัสเบาๆในตำแหน่งที่ถูกต้องก็สามารถทำให้ร่างกายของพวกเธอตอบสนองเกินกว่าที่เหตุผลจะควบคุมได้นั่นไม่ใช่แค่ปฏิกิริยาทางกายภาพแต่ยังเป็นเสียงกระซิบจากส่วนลึกของความปรารถนาที่ถูกเก็บกดไว้เป็นความกลัวว่าจะทนไม่ไหวเมื่อสัญชาตญาณถูกปลุกให้ตื่นขึ้นในสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวย แล้วทำไมการสัมผัสที่ดูเหมือนไม่มีอะไรจึงสามารถทำให้ผู้หญิงมีสามีตกใจได้ถึงเพียงนั้น หรือแม้กระทั่งทำให้เธอกลัวใจตัวเอง ผู้หญิงมีสามีมักเป็นคนที่ใช้เหตุผลในการดำเนินชีวิตพวกเธอรู้ว่าอะไรคือขอบเขตอะไรคือสิ่งที่ควรและไม่ควรทำในความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าไฟในใจของพวกเธอได้มอดดับไปแล้ว ยิ่งในวัย 30 หรือ 40 ปลายๆเมื่อชีวิตคู่เริ่มเข้าสู่ความเคยชินผู้หญิงยิ่งรู้สึกอ้างว้างแห้งแล้งและโหยหาความรู้สึกของการถูกปลุกเร้าได้ง่ายขึ้นการสัมผัสร่างกายของพวกเธอโดยเฉพาะในบริเวณที่ไวต่อความรู้สึกเช่นลำคอท้ายทอยเอวหรือช่วงแผ่นหลังส่วนล่างซึ่งเป็นบริเวณที่รวมของเส้นประสาทรับความรู้สึกจำนวนมากสามารถสร้างคลื่นใต้น้ำทางอารมณ์ได้อย่างมหาศาล บริเวณเหล่านี้ไม่เพียงแต่ไวต่อความรู้สึกทางกายภาพแต่ยังมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ถึงความใกล้ชิดความเป็นเจ้าของและความทรงจำถึงช่วงเวลาที่เคยรักกันอย่างดูดดื่มเมื่อถูกสัมผัสในบริเวณเหล่านี้โดยเฉพาะจากคนที่ไม่ใช่สามีของตัวเองผู้หญิงอาจรู้สึกตกใจสั่นสะท้าน และในชั่วพริบตาอาจถูกความรู้สึกพัดพาไปไกลเกินกว่าที่เธอเคยคิดว่าควบคุมได้ ความรู้สึกกลัวว่าจะทนไม่ไหวไม่ใช่เป็นเพราะแค่ถูกสัมผัสแต่เป็นเพราะพวกเธอกลัวว่าจะสูญเสียการควบคุมทางเหตุผลกลัวว่าอารมณ์จะอยู่เหนือศีลธรรมกลัวว่าตัวเองจะปล่อยเลยตามเลยหากใครคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้อีกนิดความกลัวนั้นสะท้อนให้เห็นถึงการต่อสู้ภายในใจอย่างรุนแรงระหว่างภาระหน้าที่และสัญชาตญาณระหว่างสิ่งที่ถูกสอนให้รักษาไว้กับความรู้สึกที่แท้จริงที่สุดภายในใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่ยังคงปรารถนาที่จะมีชีวิตชีวาปรารถนาที่จะรักและปรารถนาที่จะได้รับการลูบไล้และทนุถนอม ยิ่งโตขึ้นผู้หญิงยิ่งหวั่นไหวอย่างฉับพลันได้ยากขึ้นแต่เมื่อได้สัมผัสถึงเส้นแบ่งของอารมณ์แล้วปฏิกิริยาของพวกเธอมักจะรุนแรงกว่าหญิงสาวอย่างมากเพราะพวกเธอเข้าใจถึงผลที่จะตามมาเข้าใจถึงขอบเขตและนั่นยิ่งทำให้พวกเธอหวาดกลัวเมื่อตระหนักว่าแค่การสัมผัสเพียงครั้ง เดียวก็เพียงพอที่จะทำให้ตัวสั่นตาพร่ามัวและหัวใจเต้นไม่เป็นสัม ความตระหนักรู้นี้เองที่ทำให้พวกเธอตื่นตระหนกเพราะรู้ดีว่ามันยากที่จะหยุดได้หากความรู้สึกถูกปลุกขึ้นมาจริงๆผู้หญิงที่แต่งงานมานานและอยู่ในภาวะที่ชีวิตคู่เย็นชาเมื่อถูกสัมผัสในจุดที่อ่อนไหวไม่ใช่แค่บนร่างกายแต่ในจิตวิญญาณด้วยพวกเธอไม่ได้รู้สึกด้วยผิวหนังเท่านั้นแต่รู้สึกด้วยความขาดแคลนทั้งหมดที่สะสมมานาน พวกเธอจะรู้สึกผ่านความเหงาที่พูดออกมาไม่ได้ผ่านความปรารถนาในความรักที่ถูกเก็บงำไว้นานเกินไปผ่านค่ำคืนที่นอนข้างสามีแต่กลับรู้สึกเหมือนคนแปลกหน้าทั้งหมดนี้ทำให้แค่การสัมผัสเพียงครั้งเดียวก็สามารถสร้างความสับสนวุ่นวายหรือแม้กระทั่งปลุกสิ่งที่คิดว่าหลงลืมไปแล้วให้ตื่นขึ้นมาผู้หญิงจำนวนไม่น้อยยอมรับว่าพวกเธอไม่ได้กลัวผู้ชายที่มาสัมผัสตัวแต่กลัวปฏิกิริยาของตัวเอง พวกเธอกลัวความรู้สึกชอบ ความรู้สึก ต้องการ และความรัก รู้สึกโหยหา พวกเธอกลัวว่าจะไม่มีสติพอที่จะถอยออกมาเมื่อทุกอย่างเกินขอบเขตที่อนุญาตพวกเธอกลัวเพราะรู้ดีว่าเมื่ออารมณ์นั้นถูกจุดขึ้นมาแล้วมันยากที่จะควบคุมและนั่นทำให้พวกเธอต้องตั้งการ์ดป้องกันหลีกเลี่ยงหรือแม้กระทั่งแสดงความโกรธออกมาไม่ใช่เพราะเกลียดแต่เพราะกลัวว่าตัวเองจะถูกลากเข้าไปในสิ่งที่มโนธรรมไม่อนุญาต ผู้หญิงมีสามีมักใช้ชีวิตอยู่ภายใต้การเก็บกดและควบคุมตัวเองอย่างมหาศาลแต่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธสัญชาตญาณในการใช้ชีวิตสัญชาตญาณที่จะรักและสัญชาตญาณที่ต้องการการลูบไล้ได้ตลอดไปการสัมผัสเบาๆที่จุดอ่อนไหวบนร่างกายของพวกเธอบางครั้งก็เหมือนกับการจุดไฟลงบนกองเถ้าถ่านที่ยังคุกรุ่นอยู่ข้างใน พวกเธอไม่ได้กลัวไฟนั้นเพราะมันอันตรายแต่เพราะรู้ดีว่ามันสามารถเผาผลาญหลักการทั้งหมดที่เคยสร้างมาได้ ดังนั้นเมื่อผู้หญิงคนหนึ่งตื่นตระหนกเพราะการสัมผัสอย่าเพิ่งตัดสินว่าเธออ่อนแอหรืออ่อนไหวเกินไปแต่จงเข้าใจว่านั่นคือการแสดงออกที่จริงแท้ที่สุดของจิตใจที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งเป็นสัญชาตญาณที่ยังคงมีชีวิตอยู่อย่างรุนแรงในใจของผู้หญิงที่ดูเหมือนจะสงบแล้วแต่ยังคงปรารถนาที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มเปี่ยมกับความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง เมื่ออายุมากขึ้นผู้หญิงกลับมีความปรารถนาที่รุนแรงกว่าสาววัย30ในความคิดของหลายคนความรู้สึกและความปรารถนาทางเพศเป็นสิ่งที่ผูกติดอยู่กับวัยหนุ่มสาวกับความร้อนแรงของช่วงเวลาที่ฮอร์โมนพลุ่งพล่านและจิตใจยังเต็มไปด้วยความใฝ่ฝันแต่มีน้อยคนที่จะตระหนักว่าแท้จริงแล้วผู้หญิงสูงวัยที่ได้ก้าวผ่านธรณีประตูแห่งความรับผิดชอบหน้าที่ของภรรยาและแม่กลับเป็นผู้ที่สามารถแสดงออกถึงความปรารถนาได้อย่างรุนแรงและชัดเจนกว่าผู้หญิงในวัย30 ปี สิ่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาและสรีรวิทยาตามธรรมชาติเท่านั้นแต่ยังเป็นผลลัพธ์ของการเดินทางชีวิตที่ยาวนานพอที่จะทำให้เข้าใจตัวเองรู้ว่าต้องการอะไรและไม่ลังเลที่จะแสดงออกถึงสิ่งนั้นเมื่อผู้หญิงก้าวเข้าสู่วัยกลางคนหรือสูงวัยกว่านั้นเธอจะไม่มีความขวยเขินแบบสาวแรกรุ่นและไม่ถูกครอบงำด้วยแรงกดดันในการตามหาความรักเหมือนผู้หญิงในวัย20หรือ30เธอเคยรักเคยมี ประสบการณ์เคยเจ็บปวดและเคยปล่อยวางเหตุการณ์ต่างๆบาดแผลและความสุขที่ผ่านมาได้สอนให้เธอรู้ว่าร่างกายเป็นส่วนหนึ่งที่ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกความปรารถนาไม่ใช่สิ่งที่น่าละอายแต่เป็นส่วนหนึ่งที่ธรรมชาติอย่างยิ่งในชีวิตของมนุษย์ที่รู้จักรักและซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเอง ผู้หญิงสูงวัยมักจะมีความเป็นตัวของตัวเองอย่างชัดเจนทั้งในความคิดและการกระทำพวกเธอไม่จำเป็นต้องสร้างภาพไม่ต้องใช้รูปลักษณ์ภายนอกหรือเล่ห์เหลี่ยมเพื่อดึงดูดใครเพราะความเป็นผู้ใหญ่ประสบการณ์และความสุขุมเยือกเย็นของพวกเธอก็เพียงพอที่จะสร้างเสน่ห์ในแบบของตัวเองได้แล้วเมื่อพวกเธอแสดงออกถึงความปรารถนามันไม่ใช่การลองผิดลองถูกอีกต่อไปแต่เป็นความต้องการที่เกิดจากความตระหนักรู้ พวกเธอเข้าใจร่างกายของตัวเองดีว่าตอบสนองอย่างไรอะไรทำให้เธอมีความสุขและอะไรทำให้เธอรู้สึกได้รับการให้เกียรติด้วยความเข้าใจนี้เองความปรารถนาของพวกเธอจึง ไม่เสียงดังแต่กลับชัดเจนและทรงพลังไม่ใช่การปะทุขึ้นชั่วคราวแต่มีความลุ่มลึกที่น่าหลงใหลในทางกลับกันผู้หญิงในวัย30จำนวนมากยังคงสับสนอยู่ท่ามกลางทางเลือกระหว่างหน้าที่การงานความรักและบทบาททางสังคม พวกเธอยังมีความกลัวมีข้อจำกัดที่ยังก้าวไม่ผ่านและบางครั้งก็ยังถูกครอบงำด้วยอคติหรือสายตาของคนอื่นนั่นทำให้พวกเธอไม่สามารถแสดงออกถึงความปรารถนาตามสัญชาตญาณได้อย่างเต็มที่แม้ว่าในใจจะต้องการอย่างรุนแรงก็ตามอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ความปรารถนาของผู้หญิงสูงวัยโดดเด่นขึ้นมาคือความรู้สึกที่อยากจะใช้ชีวิตในทุกช่วงเวลาที่เหลืออยู่อย่างเต็มที่ เมื่อเวลาไม่ได้มีอยู่อย่างไม่สิ้นสุดพวกเธอก็มักจะมีแนวโน้มที่จะใช้ชีวิตอย่างจริงใจและกล้าหาญมากขึ้นไม่ผัดวันประกันพรุ่งกับความรู้สึกส่วนตัวเพียงเพราะความเขินอายหรือสายตาที่ตัดสินจากคนรอบข้างพวกเธอให้เกียรติร่างกายของตัวเองและให้เกียรติทุกความรู้สึกที่ ชีวิตมอบให้รวมถึงความรู้สึกของการได้รักการได้สัมผัสและการได้ปรารถนา นอกจากนี้ผู้หญิงสูงวัยหลายคนได้ผ่านช่วงวัยหมดประจำเดือนหรือใกล้จะถึงแล้วสิ่งนี้ทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงบางคนอาจมีความต้องการลดลงแต่ก็มีอีกจำนวนมากที่รู้สึกเหมือนได้รับการปลดปล่อยจากพันธนาการของวงจรการเจริญพันธุ์ไม่ต้องกังวลเรื่องการตั้งครรภ์หรือภาระหน้าที่หนักหน่วงอื่นๆความรู้สึกอิสระนี้มีส่วนช่วยปลดปล่อยร่างกายและปลุกเร้าความปรารถนาที่ถูกเก็บกดมานานให้ตื่นขึ้นสิ่งพิเศษคือความปรารถนาของผู้หญิงสูงวัยไม่ได้มาจากความต้องการทางกายเพียงอย่างเดียวแต่ยังมาจากการเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งพวกเธอไม่ได้ถูกดึงดูดเพียงเพราะรูปลักษณ์หรือความหนุ่มแน่นแต่ถูกปลุกเร้าจากความเอาใจใส่ความเข้าอกเข้าใจและแรงสั่นสะเทือนที่เงียบงันแต่จริงใจ เมื่อผู้ชายคนหนึ่งสามารถสัมผัสเข้าไปถึงส่วนที่อ่อนโยนที่สุดในจิตใจของเธอ ได้เมื่อการให้เกียรติสามารถทลายกำแพงที่แข็งแกร่งลงด้วยความปรารถนาของเธอก็จะผงาดขึ้นอย่างรุนแรงทว่ายังคงเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและหากผู้หญิงคนนั้นอยู่ในความสัมพันธ์ที่เย็นชามานานสายตาที่อบอุ่นการดูแลที่ละเอียดอ่อนหรือเพียงแค่การสัมผัสแผ่วเบาในจังหวะที่เหมาะสมก็สามารถปลุกโลกทั้งใบที่เต็มไปด้วยอารมณ์และความปรารถนาในตัวเธอให้ตื่นขึ้นได้ ไม่ใช่ทุกคนที่จะมองเห็นสิ่งนี้เพราะผู้หญิงสูงวัยมักจะเก็บซ่อนความรู้สึกไว้เก่งมาก แต่เมื่อใดที่พวกเธอได้เผยมันออกมานั่นหมายความว่าพวกเธอกำลังใช้ชีวิตอย่างสุดหัวใจกับความรู้สึกนั้นจริงๆผู้หญิงสูงวัยไม่ได้เย็นชาอย่างที่หลายคนเข้าใจผิดในทางกลับกันพวกเธอคือไฟที่คุกรุ่นอยู่ภายในอย่างสม่ำเสมอ ความปรารถนาของพวกเธอไม่ได้มาจากความฉาบฉวยแต่ถูกบ่มเพาะมานานหลายปีผ่านความเจ็บปวดและความปรารถนาที่ถูกลืมเลือนสิ่งนี้เองที่ทำให้อารมณ์และความต้องการของพวกเธอมีความงดงาม มาในแบบของตัวเองลึกซึ้งทรงพลังและจริงใจกว่ามากอย่าตัดสินผู้หญิงด้วยอายุเพราะบางครั้งในช่วงเวลาที่ดูเหมือนจะสงบสุขที่สุดพวกเธอกลับเป็นผู้ที่ปรารถนาจะได้รับความรักและใช้ชีวิตอย่างเต็มเปี่ยมยิ่งกว่าใคร หลังนอกใจร่างกายของผู้หญิงจะแสดงสัญญาณเหล่านี้ออกมา ในทุกความสัมพันธ์ความซื่อสัตย์คือหลักฐานที่สำคัญที่สุดในการสร้างความไว้วางใจความยั่งยืนและความรู้สึกปลอดภัยอย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกความสัมพันธ์ที่จะดำเนินไปในทิศทางที่คาดหวังเสมอไปบางครั้งเพราะความขาดแคลนทางอารมณ์ความเหงาที่ยาวนานในชีวิตคู่หรือเพราะความหวั่นไหวที่ไม่คาดคิดจากบุคคลที่สามผู้หญิงอาจพลั้งเผลอเข้าไปในความสัมพันธ์นอกสมรส แตกต่างจากผู้ชายผู้หญิงใช้ชีวิตโดยมีอารมณ์และโลกภายในเป็นใหญ่ ดังนั้นเมื่อพวกเธอก้าวข้ามเส้นศีลธรรมมันจึงไม่ใช่แค่การกระทำที่ผิดพลาดแต่ยังเป็นการสั่นสะเทือนทางจิตใจอย่างรุนแรงและจากการเปลี่ยนแปลงภายใน นั้นเองร่างกายของพวกเธอก็จะเริ่มแสดงสัญญาณที่บ่งบอกอย่างชัดเจนออกมาโดยไม่รู้ตัวโดยไม่ต้องมีคำสารภาพไม่ต้องมีคำพูดใดๆคนที่ช่างสังเกตจะสามารถรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงนั้นได้ผ่านทุกพฤติกรรมทุกสายตาและทุกการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆบนร่างกายของเธอ สัญญาณแรกที่ชัดเจนที่สุดหลังจากผู้หญิงนอกใจคือการเปลี่ยนแปลงของแววตาและการแสดงออกทางสีหน้าผู้หญิงเป็นเพศที่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ได้ง่าย โดยเฉพาะความรู้สึกผิดหลังจากทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสามีหรือคู่ชีวิต สายตาของพวกเธออาจจะสับสนหลบเลี่ยงหรือขาดการเชื่อมต่อที่คุ้นเคย บางครั้งพวกเธอจะหลีกเลี่ยงการสบตาโดยตรงหรือในทางกลับกันอาจจะจ้องมองเหมือนกำลังสำรวจปฏิกิริยาความเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นอย่างแนบเนียนมากแต่หากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานานพอ ผู้ชายที่ละเอียดอ่อน JNHN ได้ว่าสายตาของภรรยาไม่เหมือนเดิม มันขาดความสงบสุขขาดความเป็นธรรมชาติ หาติและขาดความสดใสที่เคยมีแต่กลับเต็มไปด้วยแววตาของความทุกข์ทรมานความกังวลหรือความว่างเปล่า ต่อมาคือการเปลี่ยนแปลงในการดูแลรูปลักษณ์ภายนอกซึ่งเป็นสัญญาณที่น่าจับตามองหลังจากนอกใจผู้หญิงมักจะต้องการทำให้ตัวเองดูน่าดึงดูดขึ้นโดยไม่รู้ตัวพวกเธอจะเริ่มใส่ใจเสื้อผ้าทรงผมน้ำหอมหรือแม้กระทั่งรูปร่างอย่างพิถีพิถันกว่าปกติสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องผิดแต่หากการเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน มันอาจเป็นสัญญาณว่าพวกเธอกำลังต้องการสร้างความประทับใจให้ใครบางคนที่ไม่ใช่สามีของตัวเอง โดยเฉพาะเมื่อเธอแต่งหน้าจัดขึ้นเลือกเสื้อผ้าที่เซ็กซี่ขึ้นทั้งที่ไม่มีโอกาสพิเศษใดๆนี่ คือช่วงเวลาที่ควรจะพิจารณาความเปลี่ยนแปลงนั้นด้วยสายตาที่เป็นกลาง ประการที่ 3 ปฏิกิริยาทางร่างกายเมื่ออยู่ใกล้ชิดสามีคือสิ่งที่มองข้ามไม่ได้ผู้หญิงที่นอกใจจะมีความรู้สึกกลัวว่าจะถูกจับได้ความรู้สึกผิดหอรอ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกไม่สนใจคู่ชีวิตของตัวเองอีกต่อไปทั้งหมดนี้ส่งผลต่อการสัมผัสใกล้ชิดกับสามีอาจจะเป็นการหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ความรู้สึกฝืนใจเมื่อกอดจูบหรือเพียงแค่ความรู้สึกไม่เป็นธรรมชาติเหมือนเคยร่างกายของผู้หญิงตอบสนองต่ออารมณ์ภายในได้อย่างไวมากและเมื่ออารมณ์ไม่สมบูรณ์เหมือนเดิมร่างกายก็จะแสดงความอึดอัดห่างเหินและเข้ากันได้ยากหากก่อนหน้านี้เธอเคยสบายใจและเป็นฝ่ายรุกในการใกล้ชิดแต่ตอนนี้กลับเงียบขรึมหลีกเลี่ยงหรือเย็นชานั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ควรมองข้าม นอกจากนี้น้ำเสียงและภาษากายก็เป็นส่วนที่อ่อนไหวและเปิดเผยความจริงได้ง่ายหลังจากนอกใจผู้หญิงบางคนจะเก็บตัวมากขึ้นพูดน้อยลงสั้นกระชับและระมัดระวังคำพูดมากขึ้นในทางกลับกันบางคนก็อาจจะพูดเก่งขึ้นผิดปกติพูดมากเล่าเรื่องไม่เป็นเรื่องเพื่อกลบเกลื่อนความกังวลที่คุกรุ่นอยู่ในใจพร้อมกันนั้นก็มีพฤติกรรมเล็กๆน้อย เช่นเล่นมือตัวเองตลอดเวลากัดเล็บลูบผมเหลือบมองไปรอบห้องหรือเช็คโทรศัพท์มือถือบ่อยๆทั้งหมดนี้คือปฏิกิริยาทางประสาทที่แสดงถึงความเครียดสัญญาณเหล่านี้อาจไม่โจ่งแจ้งแต่มันจริงแท้มากหากคุณสังเกตให้ดีพอ จุดสำคัญอีกประการหนึ่งคือผู้หญิงที่นอกใจมักจะเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตเช่นจู่ๆเธอก็มีนัดมากขึ้นใช้เวลาอยู่กับโทรศัพท์มากขึ้นแต่ก็ดูลึกลับกว่าเดิมออกไปข้างนอกในเวลาที่ผิดปกติบ่อยขึ้นหรืออ้างเหตุผลที่จะไม่อยู่บ้านนานกว่าปกตินอกจากนี้หากก่อนหน้านี้เธอเคยเล่าทุกเรื่องราวในแต่ละวันให้ฟังแต่ตอนนี้กลับหลีกเลี่ยงหรือเล่าแบบขอไปทีนั่นก็เป็นสัญญาณของสภาพจิตใจที่กำลังมีบางอย่างผิดปกติผู้หญิงอาจจะซ่อนความลับไม่เก่งเท่าผู้ชายแต่พวกเธอเก่งในการทำให้ความเปลี่ยนแปลงดูเป็นเรื่องปกติและมีเพียงสามีที ณใกล้ชิดพอเท่านั้นที่จะ NHN ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปลี่ยนแปลงในวิธีที่พวกเธอแสดงความห่วงใยต่อสามีหรือลูกๆก็น่าสังเกตอย่างยิ่งผู้หญิงที่รู้สึกผิดในใจมักจะมีปฏิกิริยาสองขั้วที่ตรงกันข้ามคือไม่ก็เย็นชาห่างเหินไปเลยหรือในทางกลับกันก็เอาใจใส่ดูแลดีขึ้นผิดปกติเพื่อชดเชยความรู้สึกผิดการเปลี่ยนแปลงทั้งสองแบบนี้ล้วนเป็นการแสดงออกของจิตใจที่กำลังสับสนหากจู่ๆเธอทำอาหารที่สามีชอบพูดคำหวานหลังจากที่เงียบมานานหรือเป็นฝ่ายเริ่มเข้าหาก่อนบ่อยขึ้นบางครั้งมันอาจไม่ใช่การฟื้นฟูความสัมพันธ์แต่เป็นวิธีการไถ่โทษเงียบๆหลังจากได้กระทำในสิ่งที่เธอรู้ดีว่าไม่อาจปฏิเสธได้ตลอดไป การนอกใจไม่ใช่แค่การกระทำที่ผิดศีลธรรมแต่ยังเป็นการสั่นสะเทือนทางจิตใจอย่างลึกซึ้งโดยเฉพาะกับผู้หญิงซึ่งเป็นเพศที่ใช้ชีวิตอยู่กับอารมณ์และความรับผิดชอบหลังจากก้าวข้ามเส้นแบ่งของชีวิตสมรสไม่ว่าจะชั่วครู่หรือยาวนานร่างกายและจิตใจของพวกเธอก็จะทิ้งร่องรอยไว้เสมอนั่นคือสายตาที่ไม่สดใสเหมือนเดิมท่าทีที่อึดอัดปอด กิริยาทางร่างกายที่เต็มไปด้วยความเครียดและการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตวิธีการแสดงความห่วงใยและวิธีการใกล้ชิดสัญญาณเหล่านี้แม้จะเล็กน้อยแต่ก็จริงแท้และหากคุณเป็นคนที่ละเอียดอ่อนพอคุณจะรับรู้ได้ไม่ใช่เพื่อตัดสินแต่เพื่อทำความเข้าใจ บางครั้งที่ผู้หญิงเลือกเดินทางที่ผิดไม่ใช่เพราะเธอต้องการทรยศแต่เป็นเพราะเธอเหงามานานเกินไปโหยหาที่จะได้รับความรักและการรับฟังอย่างจริงใจและหากคุณ NHN สัญญาณเหล่านี้จงเลือกที่จะเข้าหาด้วยการพูดคุยมากกว่าการกล่าวโทษเพราะเบื้องหลังการทรยศนั้นอาจมีหัวใจที่เจ็บปวดอย่างแสนสาหัสในความเงียบมานานเกินไปแล้ว